สนุกมากเลยค่ะการพายบอร์ดนะคะ เป็นกิจกรรมที่เคยทำครั้งแรกนะคะ แต่ว่ามันได้ทักษะแล้วก็ทำให้เราแบบ relax นะคะ การฝึกการทรงตัวในน้ำ <laughs> วิชาตัวเบาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะ ตอนนี้ลัคกี้เจนอยู่ที่ร้านชื่นคาเฟ่แม่ออนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรมสนุกๆ ก็คือจะมาพายกระดานบอร์ดนะคะ ร้านนี้ก็เปิดแปดโมงครึ่งนะคะ ในส่วนของร้านกาแฟ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาพายบอร์ดก่อน แล้วก็จะไปชิมเค้กแล้วก็กาแฟอร่อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอเขาเตรียมกระดานบอร์ดให้เราอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเดินชมวิวรอไปก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> วันนี้อากาศแบบดีมากๆเลย ฝนเพิ่งตกไปนะคะ ตอนแรกว่าเออจะยกเลิกเนาะ แต่ก็เปลี่ยนใจเพราะว่ามันแดดมันออกนิดหนึ่ง มีเรามาพายอยู่คนเดียวนะคะ เนี่ยวันนี้ กล้าพายไหมเนี่ย กระดานบอร์ดจะล่มไหมเนี่ย <laughs> ร้านชื่นคาเฟ่แม่ออนนะคะ ก็อยู่เส้นแม่ออนนะคะ เราขับจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ ยี่สิบ โล เลี้ยวขวาตรง เข้าวัดป่าตึงนะคะ แล้วก็ขับมาประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโล เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะคะ เส้นสนามกอล์ฟอัลไพน์นะคะ เข้ามาประมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ ก็จะเจอร้านชื่นนะคะ ร้านนี้บรรยากาศดีนะคะ ติดเขา แล้วก็มีบอร์ดให้เราพายด้วยนะคะ ใครชอบกิจกรรม adventure นะคะ ก็ มาเที่ยวร้านนี้ได้ ได้ชิมกาแฟแล้วก็พายบอร์ดสนุกๆนะคะ อ่า ตอนนี้เขาก็เรียกเราแล้วเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปพายบอร์ดก่อนนะคะ นี่บอร์ดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เสื้อชูชีพก่อนลงไปพายนะคะ เดี๋ยวเลือกเสื้อชูชีพสีสวยๆก่อน นี่มีหลายสีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพายกันนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะสอนนะคะว่าพายยังไงเนาะ
ก็จับไม้พายประมาณนี้นะครับ แล้วก็พาย พายใกล้ๆเรือนะครับ ถ้าเกิดพายไกลๆเรือเดี๋ยวเรือมันจะเลี้ยว
อ๋อ
ถ้าเกิดจะพาถ้าเกิดจะเลี้ยวซ้ายให้พายทางขวา เลี้ยวขวาพายทางซ้ายนะครับ มันจะตรงกันข้ามนะ จับก็จับประมาณนี้
ฮะ เลี้ยวซ้ายให้พายขวา
อืม
เลี้ยวขวาให้พายซ้าย
อือฮึ
<laughs>
ครับ แล้วก็เวลา ยืนปุ๊บก็ปรับไม้พายขึ้นมานะครับ ปรับไม้พายขึ้นมา แล้วก็ล็อกแล้วครับ แล้วก็ยืนพายปกติเลย
อ๋อ มันจะไม่เหมือนเราพายเรือใช่ไหม
คล้ายกันครับ พื้นฐานเดียวกัน
ไม่เหมือนเราพายเรือคายักไหม เหมือนไหม ไม่เหมือนเนาะ
เพราะคายักมันจะมีไม้พายสองด้านนี้เป็นไม้พายด้านเดียว
อ๋อ
ถ้าเวลายืนก็ค่อยๆยืนคุกเข่าค่อยๆยืนครับแค่นี้ครับ
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวลงบอร์ดกันนะคะ <laughs> โอ้ยครั้งแรกมาเล่นนะเนี่ย ไม่รู้จะคว่ำหรือเปล่า <laughs> คว่ำก็เปียก
ก็เปียกนะ
<laughs> น้ำลึกไหมเนี่ย มีมีปิงไหมพี่กลัวปิง <laughs> ไม่มีน้องบอกไม่มีโอเค แต่ว่าปลาตัวใหญ่มากเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมารัดข้อเท้ากันนะคะ แล้วเราจะมารัดข้อเท้าของเรา เอาแน่นไหม
มันต้องนั่นเท่าไหร่ก็ได้พี่
ต้องแน่น
ประมาณนั้นก็ได้
มานี้เนาะ
ครับแล้วก็
โอเค
ลงไปเลยครับ ลงแล้วก็คุกเข่าหันหน้าไปทาง
เดี๋ยวเราจะลงบอร์ดกันแล้วนะคะ
ขวามือ ลงมานั่งคุกเข่าก่อนนะ
ฮะ นั่งคุกเข่าก่อนใช่ไหม โอเค เราลงบอร์ดนะคะ เราต้องคุกเข่าก่อนนะคะ แล้วก็ได้ไม้พายของเราแล้ว <laughs> อ่า เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวพายกันเลยนะคะ จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ไปดูกัน
ระวังมันชนนะพี่ ค่อยๆอ่าค่อยๆขยับเข่ามา โอเค ถอยหลังไปอีกนิดนึงก็ได้พี่
ไม่ไม่แล้วแล้วเราจะจอดยังไง
จอดไม่เป็นไรก็พายพายเลยเดี๋ยวผมรอรับเอง พี่จะจอดยังไง พี่ปรับไม้พายกลับกลับเข้ามาก่อน ถ้าเวลานั่งไม่ต้องปรับเพราะว่ามันจะยาวเกิน
ราคาค่าบอร์ดนะคะ คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ถ้าวันธรรมดาก็เปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงหกโมงเย็น ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ โอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย พายบอร์ดไม่เหมือนพายเรือเลย <laughs> คือแบบว่าเวลาเราจะนั่งนะ เราต้องแบบค่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าสมมุติเราจะยืนเราก็ต้องแบบว่าค่อยๆยืน แต่ว่าเราต้องคุกเข่าก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องปรับไม้พายขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆยืนนะคะ ไม่งั้นก็จะยืนไม่ได้มันจะคว่ำนะคะ <laughs> โอ้ my god <laughs> อันนี้ไม่เหมือนที่เราพายเรือคายักเนาะ แต่ก็สนุกดีค่ะ เดี๋ยวสัก สามสิบ นาทีก็คงจะแบบช่ำชอง professional แล้วล่ะค่ะ <laughs> อืม วิวด้านหลังสวย สวยมาก นี่เป็นวิวภูเขานะคะ ยืนได้แล้ว สนุกมากเลยค่ะพายบอร์ดนะคะ เป็นกิจกรรมที่แบบ relax นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าเราฝึก <laughs> การทรงตัวในน้ำนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมือนเรือเนาะ มันจะต้องแบบทำแบบช้าๆนะคะ ถ้าเราทำเร็วเนี่ยมันก็จะคว่ำนะคะ มันก็ได้ทักษะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการ <laughs> พายเรือ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ เครื่องดื่มเย็นๆ หรือว่าเค้กอร่อยๆที่โซนร้านกาแฟกันดีกว่าค่ะ โอ้ยปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะในบ่อ นี่เป็นร้านกาแฟนะคะ chuen cafe and bistro นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้บราวนี่นะคะ ช็อกโกแลตบิสกิต มีน้ำช่อมะพร้าวด้วยนะคะ อันนี้น่าชิม
วันนี้ happy มากเลยนะคะ มาพายบอร์ดสนุกมากนะคะ ร้านกาแฟก็อากาศดีราคาไม่แพงด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ ก่อนจบคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe กำลังใจให้ลัคกี้เจนเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย